โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม เบนเทน ออนอะไรวะไม่รู้นี่ แล้วก็เพอะไรไหมนะ เป็นเกมเก่ากึกเลยนะครับ มันไม่มีการอัปเดตอะไรนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ก็เล่นไปนิดนึงนะ ก็มาเล่นในโหมดเรื่องราวนะครับ จะมีเป็น part ๆไปนะครับผม จะมีเป็น part ๆไปนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะครับ นี่ปิดไปสิ โอเคนะฮะ ก็ได้เล่นตั้งแต่ก็จะมาเล่นอันนี้กันเลย ก็ได้เล่นไปนิดนึงนะฮะ ก่อนที่จะมาถ่ายก็โอเค มาถ่าย นิดนึงนะ แล้วลึกเกมเก่าอ่าหาอะไรไม่รู้นะฮะ ฉันเพิ่งได้รับโทรศัพท์กองทัพว่ามีคนขโมยหัวรบนิวเคลียร์ไป ถึงเวลาฮีโร่เดี๋ยวก่อนเอานี่ไปด้วย เราต้องทำงานด้วยกัน รู้แล้วล่ะ อันนี้มันเป็นโหมดเรื่องราวนะครับผม โอ้ เราจะมาสู้เลเวลหนึ่งกันเลยอะแรดก็โอเคเลยนะ ก็จะเป็น part ละตัวละตัวละตัวไปนะครับ นี่ โอ้โห ภาพอาจจะไม่โฟกัสให้นะครับ เร็วสิครับ โย่เป็นไงเราเจ็บไปสี่โอ้ยเล่นเกมเก่า มันช่างเลิศอะไรอย่างนี้อะไรวะ นี่นี่ลงตัวนี้ โอเคภาพอาจจะไม่โฟกัสนะครับอ้าวชนะเฉย สองนาทีเองนะ โอ้ง่ายเกินไปแล้วท่าแห่งชัยชนะครับ อย่ามากวนใจได้ไหม โอ้ย อย่ามาได้ไหม โอเค มาสู้กับแรดเลย แรด นะ โอเคไปเลย โอ้โหแรดกับแรดนั่นคือร่างฉันนี่ เออ แล้วไง จะต้องเดิน นี่เป็นไงล่ะร่างร่างที่แท้จริง นี่เป็นไง ร่างที่แท้จริงมันต้องเป็นอย่างนี้ โอ้ยมึนโอ้ยบนนาโจมตีมึงนี่จะบล็อกทำอะไรเรา เอาใหม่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  นี่โอ้ แล้วเกมเก่านะครับ เออกูจะตายแล้ว เปลี่ยนตัวสักหน่อยหนึ่ง โอเค นี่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 อ้าวเหมือนกูอีกอ้าวไอ้ห่า นี่แน่เป็นไง อ้าวชิป เออ เก็บ โอ้ ซะงั้น นี่นี่นี่ เร็ว เออย่อเป็นไงเป็นไง จบตัวนี้ก็บ๊ายบายแล้วนะฮะ เกมนี้ไม่ไหวจริงๆนะดู แต่ก็จะเก็บไว้เล่นน่ะ นี่นี่นี่เฮ้ยเปลี่ยนเป็นแรดเออเปลี่ยนเป็นนี่ดีกว่า <laughs> ไงนี่เป็นไง นี่ เออ เออ หืม ไอ้ห่ามึง โหส้มทั้งเครือเลย เร็วสิเป็นไงดูอ๋อ มันไม่ได้รับความเสียหายนะผู้ชม อือหือ อือ เป็นไรมากไหม เอ้า อ๋อใกล้จะหกนาทีแล้ว ทำไมยังไม่ตายสักที อืม โอ้รีบๆตายเถอะ อย่าเปลี่ยนตัวไปเรื่อยเปื่อยสิวะ อืม เรียบร้อยแล้วฮะ โอเคฮะ ก็วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ วันนี้ก็บ๊ายบายครับ